สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ
Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow.
วันนี้แอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะจะมาป้ายยาคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้แอนนี่มากับพี่ Xpander Cross เอช อี วี นะคะ ซึ่งแอนนี่มั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมต้องว้าวแน่ เพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละ อี พี ของแอนนี่ยังไม่เคยมีแต่งแบบนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งบอกไว้เลยอะฟันธงเลยว่าคุณผู้ชายต้องชอบแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้แอนนี่มาในตรีมสีเทาดำนะคะ ออกรถกับเซลแอนนี่ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวตามแอนนี่มาเลยจ้า เพนเพนเพน นี่เลยค่ะ นี่คือพี่ Xpander Cross เอช อี วี ของเรานั่นเองนะคะ คุณผู้ชมเห็นอะไรที่มันแปลกๆ ใหม่ๆไหมเออนี่เลยนำเสนอเลยนะคะ นี่คือกระจังหน้า Transformer นั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้มิตซูที่เป็นสีโครเมียมสวยๆยั่วๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมกระจังหน้าของพี่เขาอ่ะพอติดกับรถคันสีเทาดำแล้วทำให้รถดูสวย ดูเท่ดูมีออร่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มาค่ะ แค่นั้นยังไม่พอเสริมด้วยโลโก้ Xpander Cross ที่เป็นสีโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ มาค่ะต่อมา กล้องรอบคัน อันนี้ก็ยังคงให้กับคุณลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ จุดแรกอยู่ที่กระจังด้านหน้าแบบนี้นะคะ จุดที่สองที่สามจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะคะ ส่วนจุดสุดท้ายของกล้องรอบคันจะอยู่ที่ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนั่นเองนะคะ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ นี่คือชุดแต่งของ Rider นั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ Daylight สวยๆเยอะๆบดๆแค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมเห็นไหม ความเป็นไฮบริดนะคะ เขาจะมีในส่วนของสีฟ้าขึ้นมาอ่ะดูสิให้ดูแค่ด้านหน้าก่อนดูนะว่า ด้านหน้านะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโครเมียมกระจังหน้า Transformer ชุดแต่งสเกิร์ตทรง Rider ที่มาพร้อมกับคลิปสีฟ้าแล้ว ทำให้รถของเราดูสวยดูเท่มากๆ รถคันนี้คือทุกคนมองว่าอาจจะเป็นวัยรุ่นนะ วัยรุ่นแหละ รุ่นก่อนเราแหละ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแอนนี่พาไปชมด้านข้างนะคะมาจากคุณผู้ชมต่อมาเรามาชมในส่วนของด้านข้างกันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตทรง Rider นะคะ ของพี่เขานะคะรถเป็นสีไหนตัวสเกิร์ตก็จะเป็นสีนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำตัดด้วยคลิปสีฟ้า ซึ่งบ่งบอกว่านี่คือไฮบริดนั่นเองนะคะ เออบ่งบอกว่าความเป็น เอช อี วี นะ ตรงนี้ของเขาก็มีลูกเล่นนะคะอ่ะต่อมาในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดนะคะแอนนี่มีให้คุณลูกค้าเลือกนะ มีทั้งสีดำสีโครเมียม และอ่ะในส่วนของลาย Kevlar แต่ว่าคันนี้คือวัยรุ่นแหละวัยรุ่นจ๋าเลือกเป็นสีโครเมียมมันเองนะคะอ่ะต่อมาอย่างที่แอนนี่บอกว่ากล้องรอบคันจุดที่สองและสามจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะคะอ่ะและที่พิเศษไปกว่านั้น ที่แอนนี่บอกว่าซื้อรถกับแอนนี่ได้อะไร ถ้าเลือกชุดแต่งออปชั่นจัดเต็มนะคะ ขอแค่เพียงคุณบอกว่าพี่ต้องการชุดแต่งจัดเต็มอ่ะจัดให้ระบบ Blind Spot ระบบ Blind Spot แอนนี่ติดตั้งให้นะคะ ซึ่งแอนนี่มั่นใจแล้วแหละว่าคุณผู้ชมรู้แล้วแหละว่าการทำงานของเขาเป็นยังไง ระบบ Blind Spot คืออะไร หรือบางท่านที่ยังไม่รู้นะคะ สามารถยกหูโทรขึ้นมาสอบถามคุณเอกหรือเซอร์แอนนี่ได้นะคะ หรือไม่ก็สามารถ add ไลน์มาหาคุณเอกหรือแอนนี่ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์ Xpander นะคะ ฟิล์มฟิล์มเซรามิกนาโน อันนี้เป็นของแบรนด์ Ultimate นะคะ อันนี้เป็นเซรามิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มืดนอกสว่างในรับรองว่าไม่ร้อนแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะอ่ะต่อมาในส่วนของบั้นท้ายของพี่เขานะคะอ่าอย่างที่อันนี้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า กล้องรอบคันจุดสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ดูความสวยงามของชุดแต่งสเกิร์ตทรง Rider นะคะ เขามาเป็นท่อคู่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่ตัดลูกเล่นด้วยคลิปสีฟ้าสวยๆนะและมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดอยู่ตรงนี้จุดที่หนึ่ง และจุดที่สองนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้น รถคันนี้ได้ทำการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ เนี่ยดูสิ แค่ blind spot แค่กล้องรอบคันก็ถือว่าว้าวเลยนะแอนนี่ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้แอนติดตั้งไปทั้งหมดสาม step นะคะ จะไม่มีคลิกเซนเซอร์นะอ่ะต่อมากล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังแอนนี่ก็ยังคงให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ โช้คเดิมของรถแอนนี่ก็คืนนะคะ คืนนะคะไม่ได้เอาไปไหนนะ ถาดท้ายเอาไว้ใส่น้ำแข็ง เอาไว้ใส่พวกเนื้อสัตว์เนาะ พรม ห้า ดี อย่างที่แอนนี่บอกว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีไหนเนาะซึ่งคันนี้ลูกค้า request ว่าขอเป็นสีดำได้ดำอ่ะขอมาก็จัดให้ค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่แอนนี่ติดตั้งให้แอนนี่รับประกันอยู่ที่สองปีนะคะแอนนี่รับรองว่าสิ่งที่แอนนี่คัดสรรให้กับคุณลูกค้านะคะเป็นงานคุณภาพดีแน่นอนไม่งั้นแอนนี่ไม่กล้ารับประกันนะคะอย่างโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะคะแอนนี่ก็รับประกันอยู่ที่สองปีนะคะถึงหมดประกันยังไงแอนนี่ก็ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะคะขายรถเหมือนขายให้คนในครอบครัวบอกแล้วอยากได้แบบไหนขอแค่บอกจ้านะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะสาธิตให้ดูว่าเมื่อมีคนเดินผ่านหรือรถขับมาด้านหลังนะคะเขาก็จะแสดงให้เห็นเป็นการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะต่อมานะคะในขณะที่เราขับขี่อยู่และเราจะเปิดไฟเลี้ยวนะคะเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นไฟแบบกระพริบแล้วก็จะมีในส่วนของเสียงเพิ่มเติมเข้ามานะคะนี่เลยต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะเริ่มต้นที่พรม
มาค่ะ
ห้า ดี นะคะซึ่งแอนนี่ก็คัดสรรให้กับคุณลูกค้าพิเศษเลยสั่งตัดพิเศษเป็นพรมที่เข้ารูปกับรถนะคะซึ่งหมดปัญหาเรื่องรอยพับและคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นแอนนี่คัดสรรสิ่งดีๆให้แน่นอนนะคะต่อมาสครับเพจแบบสองชั้นแอนนี่ก็จัดให้กับคุณลูกค้าเช่นเคยนะคะเป็น แบบสองชั้นทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะ มาค่ะต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะคะในส่วนของด้านหน้าแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของไฟสองเท้าคู่หน้านะคะที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้เป็นสีขาวนั่นเองนะคะและต่อมาในส่วนของพรมพรมตัวนี้เป็นพรมงานเกรดพรีเมียมซึ่งแอนนี่จะพูดทุกคลิปเลยว่าเป็นพรมที่แอนนี่สั่งตัดจากโรงงานเลยนะคะเป็นแบรนด์สตาร์เนวินั่นเองนะคะ มาค่ะมาดูออปชันต่อมานะคะ เริ่มต้นที่กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะมีหน้าต้องมีหลังมีหลังต้องมีหน้านะและต่อมาที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะนี่คือหน้าจอ Android ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วที่มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนานานะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีทั้งระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะหรือระบบ เอ ดี เอ เอส เป็นระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยเชิงป้องกันนั่นเองนะคะซึ่งแอนนี่มั่นใจแล้วแหละว่าคุณผู้ชมรู้แล้วว่าระบบ เอ ดี เอ เอส คืออะไรนะคะและต่อมาก็จะมีในส่วนของแอปของกล้องรอบคันให้นะคะแล้วก็มีส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังให้กับคุณผู้ชมเช่นกันนะคะซึ่งแอนนี่มั่นใจแล้วแหละว่าคุณผู้ชมต้องรู้แล้วแหละว่าระบบการทำงานของแต่ละอย่างที่แอนนี่ติดตั้งไปอ่ะมันคืออะไรและหลักการใช้งานของเขามีอะไรเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยแอนนี่จะทำการเซตระบบคำสั่งเสียงเพิ่มให้ด้วยนะคะทุกครั้งเวลาที่เราขับขี่เนาะอ่ะแค่ใช้งานผ่านเสียงไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนนะคะหรืออยากจะดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานคำสั่งเสียงของเราได้เลยนะคะและต่อมาลูกค้าบอกว่าน้องแอนพี่ขออีกอย่างได้ไหม พี่ขอ Quick Charge ได้ไหมอ่ะขอมาแอนนี่ก็จัดให้นะคะ เป็นสีฟ้าสวยๆนะคะ ซึ่งอ่ะให้ดูความสวยงามรวมทั้งพรมทั้งไฟส่องเท้าต่างๆ นานาเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฮบริดที่เป็นรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่ง สามารถติดต่อสอบถามแอนนี่เข้ามาได้เลยนะคะ โทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะคะ รักแอนนี่โทรหาแอนนี่ รักคุณเอกโทรหาคุณเอกได้จ้า เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมรถคันนี้ ทั่วทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในแล้ว เท่ไหมสวยไหมอยากได้ไหมถูกใจไหมอ่ะราคาค่าตัวของพี่จัดเต็มแบบนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอ๊ะจะเอาดีไม่เอาดี ต้องรีบนะคะ จองก่อน เจ็ด เมษาราคาเท่าเดิม แต่ถ้าซื้อหลังเมษาไปปุ๊บราคาปรับขึ้นแน่นอนนะคะ มาจ้ะแอนนี่มีแคมเปญดีๆ มานำเสนอนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะออกรถเนาะดาวเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีก็ได้นะคะ หรือจะเลือกแบบว่าอ่ะดาวสูง อยากได้ออปชั่นจัดเต็มเหมือนคันนี้แอนนี่ก็จัดให้ หรือจะซื้อเงินสดก็สามารถจัดเต็มได้นะคะแอนนี่บอกว่าก่อนว่ารถคันนี้ซื้อสดนะ อ่าซื้อสดและแอนนี่จัดเต็มให้ครบทุกอย่างเลยและมีอยู่อย่างเดียวนะคะ ที่ลูกค้าขออัปเกรด นั่นคือกระจังหน้า Transformer เนาะที่ลูกค้าขออัปเกรดมีอย่างเดียวนอกนั้นแอนนี่แถมในแคมเปญของแอนนี่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนเปิดใจคุยกับเซลล์แอนนี่ได้เลยนะคะ อยากดาวเท่าไหร่พี่เน้นดอกเบี้ยอ่ะได้จัดให้พี่เน้นชุดแต่งอ่ะโอเคจัดให้ขอแค่บอกความประสงค์นะคะแอนนี่จัดให้แน่นอนนะคะ มีอะไรคุยกันนะคะอ่ะก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะแอนนี่ขอฝากช่อง YouTube ของแอนนี่หน่อยนะคะแอนนี่จะใช้อยู่สองช่องนะคะ ช่องแรกก็คือช่องมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ และช่องที่สองของแอนนี่ก็คือช่องมิตซูโปรแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในช่องทางเพจ Facebook นะคะ ก็คือมิตซูป้ายแดงโปรแรง by เซลแอนนี่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยๆประหยัดน้ำมัน แอนนี่แนะนำเลย Xpander Cross เอช อี วี Hybrid นะคะ หรือในส่วนของ Xpander จี ที ที่เป็นรุ่น Hybrid ก็ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่อง YouTube นะคะอ่ะสำหรับวันนี้แอนนี่จะขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แอนนี่ทำคลิปดีๆ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาตรฐานใหม่รถยนต์ไฮบริด สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.